สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับคลิปนี้มาดูปัญหาของเครื่องตัด ไม้นะครับ เครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ นะครับ ก็ ปัญหานะครับก็ติดยากยากพี่น้อง ติดยากยากนะครับคิดว่าจะเกี่ยวกับคาบู ทางน้ำมันขึ้นไม่สะดวกนะครับพี่น้องสันนิษฐานแล้ว ติดยากหน่อยเดี๋ยว ก็ลองมาลื้อดูคาบูนะครับ บางทีติดแล้วก็เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ มาดูว่าภาพปั๊มเป็นยังไง ก็มาดูกันนะครับทีนี้มันจะเป็นยังไง ก็มาดูนะครับน้ำมันทำไมมันขึ้นยากนะครับ นี่เป็นทางขึ้นของน้ำมันจากถัง นะครับจากถังขึ้นมา เข้าคาบูนะครับ ตัวนี้เป็นทาง เวลากดมันจะออกตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ นะครับมันจะเข้าคาบูอีกทีนะครับเวลาเรากดนะครับกดตัวนี้นะครับ ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สายนี้ก็ไม่หลุดนะครับไม่หลุด น้ำมันก็ยังกดออกได้ดีนะครับ สายของลูกยาง ที่ลูกยางกดก็ ก็ไม่หลุดนะครับ ทางขึ้นนะครับของน้ำมันก็ไม่หลุด มาดูคาบูมาดูภาพปั๊มก่อนนะครับพี่น้อง นะครับภาพปั๊มนะครับ ตัวกดน้ำมันให้ขึ้นนะครับตัวนี้ นะครับ ดูภาพปั๊มก็ยังก็ยังดีๆนะครับไม่ขาดไม่อะไร เดี๋ยวเราต้องถอดออกมาดูนะครับมาดู เข็มน้ำมันนะครับ ขากระเดี่ยงของตัวเปิดเข็มน้ำมันนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ ก็ยังดีๆนะครับเดี๋ยวมาดู มีส่วนครับพี่น้อง อันนี้ครับ ขาเข็มน้ำมันตัวนี้ นะครับดูดูเหมือนจะปิดหน่อยนะครับ นะครับ หน้าแปลนของตัวนี้จะลงนะครับ เวลาผ้าปั๊มนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเป็นดุมนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ เขาจะลงกด กดหัวตัวนี้นะครับกดหัวตัวกดหัวตัวนี้นะครับ นะครับ เวลาเวลาเราสตาร์ทเครื่อง ก็อากาศก็จะถูกบีบ บีบผ้าปั๊มให้ลงไปดันตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ครับ เวลาเราสตาร์ทสตาร์ทปุ๊บมันจะดันลงไปครับ จะบีบไปอย่างนี้ครับแล้วก็ จะเปิดทางน้ำมันตรงนี้นะครับ เวลาเวลาเวลา ถูกผ้าปั๊มบีบลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดน้ำมันก็จะ เข้าได้นะครับน้ำมันก็จะเข้ามาได้แล้วก็จะวิ่ง ฉีดขึ้นไป เข้าไปไอดีนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องอันนี้ดูเหมือนจะหมูไปหน่อยนะครับ ต้องดัด ต้องดัดลิ้นตัวนี้นะครับ ให้ขึ้นสักหน่อยนะครับขึ้นนิดหน่อยดัดขึ้นนิดหน่อยแล้วก็น้ำมันจะจะถูกขีดขึ้นมาได้ดีนะครับตัวนี้เวลาเรา เวลาผ้าปั๊มกด มันได้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าลิ้นตัวนี้มัน มันหมูบลงไปหน่อยนะครับ ก็จะ ดัดขึ้นมาสักหน่อยนะครับพี่น้อง ดัดสักหน่อยเวลาดัดก็ไม่ยากครับ เอาไขควงแบนเล็กๆอย่างนี้นะครับพี่น้อง นี่ จิ้มลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ ดัดขึ้นมานิดหน่อยครับดัดขึ้นมา งัดขึ้นนิดหน่อยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับนี่ ขึ้นมาแล้วนะครับ เราดัดนิดหน่อยพอให้รู้ว่า มันมันขึ้นนิดหน่อยนะครับนี่ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแต่อย่าเอาขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเยอะไปเวลา เวลาเราสตาร์ทเครื่องผ้าปั๊มก็จะบีบหัวตัวนี้ลงเยอะนะครับบีบลงเยอะแล้วก็ จะเปิดน้ำมันเยอะ น้ำมันจะขึ้นขึ้นตัวรู ฉีดมาเยอะแล้วก็จะทำให้น้ำมันท่วมนะครับ ก็ให้บีบพอดีนะครับพอดี นี่เราดูกดลงกดลงปุ๊บเข็มน้ำมันจะเปิดเห็นไหมครับเข็มน้ำมันจะเปิดเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่ นะครับจะเปิด ก็ให้พอดีพอดีนะครับให้พอดีนะครับ อันนี้ ก็ดูดูนะครับว่ามันขึ้นนิดหน่อยแล้วก็มาประกอบเลยครับ แล้วเราก็มาใส่ผ้าปั๊มนะครับลงไปเลยนะครับนี่ ตัวที่มันจะไปกด หัวเข็มน้ำมันตัวนี้นะครับขากระเดื่องน้ำมัน ตัวนี้นะครับ เราก็มาประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าน้ำมันขึ้นไม่สะดวก ให้มาเปิดดูข้างล่างของคาบูอย่างนี้นะครับพี่น้องอย่างนี้ น็อตสี่ตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น ผ้าปั๊มที่จะกดทำให้น้ำมันขึ้น มากและและไม่ให้ขึ้นก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับเราดัดน้ำมันอยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับเครื่องคิดว่าน้ำมันไม่ค่อยขึ้นนะครับก็มาดัดตัวนี้ แต่ว่า ท่อนข้างบนนะครับ ท่อนบนถ้าคิดว่าน้ำมันตันแล้วก็เปิดออกมา คายออกมาล้างก็ได้ครับอันนี้มันไม่ตันมันติดยากนิดหน่อยนะครับ เป็นของทางน้ำมันขึ้นไม่สะดวก นะครับมันเหมือนมันเร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราอยากดู ท่อนบนนะครับผ้าปั๊มท่อนบนก็คายออกมาเลยครับ ก็เปิดออกมาดูอย่างนี้นะครับถ้า มาดู ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดน้ำมันนะครับ นี่สองลิ้นนะครับตัวนี้ เป็นตัวเปิดตัวปิดสองตัวนี้ครับ เขาจะทำการเป็นวาล์วปิดเปิด สำหรับให้ดึงน้ำมันขึ้นมาจาก ถังน้ำมันนะครับ ครับ จะเป็นลิ้น ปิดเปิดน้ำมันดึงน้ำมันขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะลงไปตรงรูนะครับ ก็จะปิดเปิดทำงานก็จะถึงถูกดูดลงไปแล้วก็ ผ้าปั๊มตัวข้างล่างนะครับจะบีบให้เข็มน้ำมันเปิดนะครับ ให้น้ำมันดูดลงลงมาแล้วก็ ฉีดขึ้นไปบน ไอ ดี นะครับ ก็จะไปทำการระเบิด นะครับตัวที่จะเปิดน้ำมัน ทางเข้า ไอ ดี ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ที่เราเปิดก่อนนะครับ อยู่ข้างล่าง ของคาบูอยู่ด้านบนก็เป็นตัว ดึงน้ำมันนะครับให้เข้ามา ให้ถูกดูดลงมาแล้วก็อัดขึ้นไปฉีดออกไปเป็น เผาระเบิดไปเลยเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาประกอบคืนนะครับก็มีภาพปั๊มแค่นี้ครับ นะครับเป็นลิ้น ของเปิดปิดน้ำมันแค่นี้เองครับ ก็มาประกอบคืนนะครับพี่น้อง ก็มีน็อตตัวเดียวครับน็อตตัวเดียวอยู่บนหัวนี่แหละนะครับ ง่ายๆครับแค่นี้เอง สำหรับตัวข้างบนข้างบนก็เป็นตัวปิดเปิดให้น้ำมันเข้า ถูก ดูดลงมาตกข้างล่างแล้วข้างล่างก็ ปิดเปิดน้ำมัน ฉีดขึ้นมา เข้าไอดีก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรนะครับผ้าปั๊มนะครับพี่น้อง แล้วก็มาประกอบกันเลยครับ ก็เวลาประกอบนะครับดูนะครับให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูเป็นรอยของ อากาศนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ รูอากาศเวลาเราสตาร์ทเครื่อง ตัวเสือสูบ ก็จะทำให้เกิดอากาศ อัดเข้าออกของรูตรงนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ แล้วก็มา ดูดมาตรงนี้นะครับ นี่ครับมาดูนี้ก็ออกมารูนี้ ก็ทำให้ ผ้าปั๊มของเรานะครับผ้าปั๊ม ทำงานได้นะครับด้วยแรงอากาศอัดออกมาจากเสือสูบนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาประกอบขอให้ดู ทางรูอากาศนะครับ นี่ครับรูอากาศนะครับ นี่ก็รูอากาศให้มันเข้าตรงกันนะครับเวลาประกอบขึ้นนะครับถ้าอย่างนั้นเครื่องจะไม่ติดนะครับ จะมีรอยเดิมของเขานะครับ ให้ดู ครับรูนี้แล้วรูตรงนี้นะครับ ก็อัดลงไปนะครับ ลงไปอย่างนี้นะครับมันจะเข้ารูเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นก้นของคาบูนะครับ ที่ทางอากาศเข้านะครับ ก็มาใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เรามาใส่น็อตนะครับ น็อตก็เข้าไปตรงนี้นะครับเข้าไปทางนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราจะเข้ารูเดิมเขาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เวลาเราประกอบนะครับ อย่างนี้ตัวแรกนะครับ เข้าไปแล้ว แล้วก็ตัวที่สองนะครับ อย่างนี้นะครับ รูอากาศนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ให้ตรงกับรูอากาศเข้ามาข้างในมันจะมีรอยอยู่นะครับ แล้วก็รูนี้ ก็จะมาตรงกับรูนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเข้าตรงกันถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ติดนะครับถ้ารูอากาศไม่ตรงนะครับ ประกอบก็ เอาสายน้ำมันเข้าเลยครับ สายน้ำมันเข้าเลยแล้วก็มันจะมีสองสายนะครับ สายข้างล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาเสียบเข้ากับตัวนี้รูนี้นะครับ เป็นรูเข้านะครับ ใส่อย่างนี้นะครับใส่ให้ทุกสายอย่างนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวข้างล่าง สายใส แล้วก็มาเอา น็อตเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็เอออย่าลืมใส่ ตัวเกาะเร่งก่อนนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะใส่ยากต้องใส่ก่อนนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยนะครับ
จำได้เบอร์ผู้ตัวป่ะ
เวลาหมุนน็อตเข้าจับคาบูนะครับก็หมุนทีละข้างนะครับ ให้เสมอกันนะครับ ให้แน่นเข้าเสมอกันนะครับ
มันเน่าเน่า
หมุนทีละข้างอย่างนี้นะครับ
แล้วบัดนี้ใส่หอดนมอ่ะ ใส่หอดนม
เสร็จแล้วก็มาใส่ขาชก
ไปปั้นเนี่ย แล้วจะบอกขายเหรอ ขายไปรุ่น บ่ได้ค่าไฟ
เดี๋ยวก็มาสตาร์ทลองดูนะครับ ต้องปรับเร่งสักหน่อยนะครับ ก็ต้องมาปรับจูนอากาศใหม่นะครับ น้ำมันใหม่เพราะว่าเรา เราดัดน้ำมัน นะครับของค่าปั๊มนะครับเราต้อง มาปรับเข็มใหม่นะครับเพราะว่าน้ำมันมันจะขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็หมุนน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปพอประมาณครับเพราะว่าเราปรับน้ำมันแล้วนะครับน้ำมันจะขึ้นเยอะกว่าเดิม แล้วเราก็มาเบา มาเบาตัวตัวปรับเบาด้วยนะครับเบาลง ถ้ามันเร่งก็ปรับเบาลงนะครับ อย่างนี้นะครับ ปรับเบาลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับน้ำมันเข้าไปนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับเขาจะเร่งนะครับ ถ้าเร่งมัน มันเร่งไม่ขึ้นก็น้ำมันขึ้นมาเยอะก็คายน้ำมันคืนนะครับ คายน้ำมันคืนนะครับนิดหน่อย ถ้ายังอืดยังอื้ออยู่นะครับให้ คายเข็มอากาศสักหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับคายหาแล้วก็กดเร่งหานะครับ ต้องคายน้ำคายอากาศออกสักหน่อยครับ ก็อย่างนี้นะครับคงเข้าใจครับพี่น้องที่ ตัวนี้เกี่ยวกับน้ำมันนะครับ ที่แรกติดยากนะครับสตาร์ทไม่ค่อยติด ก็เกี่ยว ถ้าปั๊มน้ำมันนะครับตัวล่างตัวที่เขาจะบีบเข็มน้ำมันขึ้น บีบเข็มน้ำมันให้น้ำมันลงและให้ขีดขึ้นมาเข้า เสื้อสูบนะครับ เราดัด ดัดให้หยันขึ้นนิดหน่อย ถ้าปั๊มก็จะบีบได้เยอะ เข็มน้ำมันก็จะเปิดเยอะ นะครับของคาบูนะครับแล้วน้ำมันขึ้นสะดวก เวลาสตาร์ทก็สตาร์ทง่าย เวลาสตาร์ทติด ให้เราปรับเข็มน้ำมันหานะครับเข็มอากาศเข็มน้ำมันนะครับ เข็มอากาศจะอยู่ข้างหลังนะครับ เข็มน้ำมันจะอยู่ข้างหน้านะครับ เข็มน้ำมันจะมีข้างหน้าจะเป็น L นะครับ ข้างหลัง ของเครื่องจะเป็น H นะครับ จะเป็นอากาศนะครับ ด้านหน้ามาเป็นน้ำมันนะครับ ก็ปรับหาตัวนี้นะครับสองตัว ปรับทีละน้อยนะครับ แล้วก็พอปรับเร่งเราค่อยมาปรับหาใหม่ให้มัน เบามันเร่งได้อย่างนี้นะครับ ให้เราปรับหานะครับพี่น้อง เวลาตัดไม้นะครับ เวลา ติดหนัก เขาจะวูบก็คายอากาศทีละน้อยนะครับคายทีละน้อยนะครับคายซ้ายนะครับคายทีละน้อยคายหานะครับ
ผู้ใดผู้หญิงเขา
แล้วมันจะ
มันกอดกัน
แรงขึ้นเองนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะครับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำนะครับถ้าเครื่องเรามีปัญหาแบบว่าเร่งไม่ขึ้น นะครับมันวูบอย่างนี้นะครับ จะเกี่ยวกับ
บอกมันกับลูกมันเล่ากันอยู่ดี
หนึ่ง ภาพปั๊ม
มาขายของเลย
ตัวข้างล่างบีบน้ำมันขึ้น
ของมีกัน
ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ สอง เกี่ยวกับ เข็มน้ำมันกับเข็ม อากาศสองตัวนี้นะครับ ให้เรามาปรับหากัน สองตัวนี้มันจะได้นะครับ พี่น้อง มันจะได้เองนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ถ้าเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พี่น้องคงเข้าใจนะครับ เอาไปใช้กันนะครับ ก็ถูกใจก็กดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณมากๆสวัสดีครับ